สวัสดีค่ะพบกับโจค่ะ Mr. MP ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซูเปอร์โปรนะครับฮะ
ค่ะวันนี้เราจะพามาชมน้องเล็กสุดน่ารักของเรานะคะ
ตอนนี้ก็เป็นน้องฉลามขาวของเรานะครับนี่นะครับ
ใช่ เตรียมที่จะส่งมอบแล้วนะคะกับแต่งสวยครบๆแบบนี้กับโปรโมชั่นโดนๆเลยค่ะ
ใช่นะครับกับ Mirage Active CVT สีขาวนะครับตัวนี้
ใช่ค่ะ สีขาวจากราคาอยู่ที่ 516,000 บาทค่ะ
โอ้โหนะครับแล้วแน่นอนนะครับแต่งสวยแบบนี้โปรเราก็จัดพิเศษอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะตัวนี้นะคะลูกค้าเลือกที่จะดาวสูงนิดนึงด้วยนะคะเพื่อที่ผ่อนค่างวดสบายๆลูกค้าใช้เงินรับรถอยู่ที่ 63,000 บาทค่ะ
63,000 บาทนะครับค่างวดอยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
6,000 บาทเท่านั้นนะคะเป็นระยะเวลา
โอ้โห
7 ปีดอกเบี้ย 1.59% คงที่ตลอดสัญญา
1 บาทกว่าเท่านั้นเองถึง 7 ปีกันเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ โหเดือนละ 6,000 สบายมากจริงๆนะคะตกตัวนี้
โอ้โห แล้วก็ยังได้แต่งเต็มทั้งคันแบบนี้ด้วย
ครบสวยครบทุกอย่างจริงๆนะคะเริ่มด้วยตัวไฟหน้านะคะที่เป็นตัว
โอ้โห นี่ไฮไลท์ของเราเลยนะครับ
โปรเจคเตอร์นะคะเป็นไฟซีนอนเนาะแล้วก็มีล้อมรอบด้วยวงแหวนด้วยค่ะ
เป็นวงแหวนแบบ blue eye นะครับไฟออกสีฟ้านิดนึงนะดูสว่างว่าดูแบบดูดีนะครับ
ใช่ ใช่ขับกลางคืนก็สว่างปลอดภัยฝนตกหรืออะไรก็คือลำแสงของเราแบบฟันฝ่าอุปสรรคได้แน่นอนนะคะ
โอ้โหแล้วที่เห็นสว่างด้านล่างอันหนึ่งก็คือเป็น daylight ของตัวสเกิร์ตของเรานี่เองที่ติดเพิ่มให้นะครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้สเกิร์ตรอบคันเรามีแบบให้ลูกค้าเลือกได้ซึ่งตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวใช่
โหเยอะมาก
Sport X นะคะ V2 นะคะด้านท้ายเนี่ยจะเป็นท่อแฝด
4ท่อนะครับตัวนี้นะครับข้างหลังมาเป็น4ท่อข้างหน้าก็เป็น
ใช่ค่ะเป็นทรงกลม สวยงาม
เขาเรียกนะเป็น LED เส้นแบบเป็นเส้นอ่ะเส้นเล็กๆนิดนึงนะครับ
ใช่ จริงๆในสเกิร์ตนะคะรอบคันอ่ะเขาจะมีตัดแดงทั้งหมดแต่ว่าด้านหน้าลูกค้าเลือกที่จะไม่รับตัดแดง
ใช่ อ๋อก็คือเอาสีแดงออกได้ด้วยนะครับ
ก็คือจะ ใช่จะมีสีแดงเหลืออยู่ที่ด้านท้ายและก็ด้านข้างเท่านั้น
อ๋อเลือกชิ้นได้ด้วยนะเนี่ยโอ้โห
แจ้งได้หมดใช่ค่ะเราดูแลให้เต็มที่ตามที่ลูกค้าชอบอยู่แล้วนะคะ
แล้วนอกจากตัวสเกิร์ตแล้วนะครับอีกชิ้นหนึ่งที่เราติดให้ก็คือ
หล่อๆเนาะ ตัวล้อแม็ก15นะคะแม็กซิ่งแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
โอ้โห ตัวนี้ก็ลูกค้าก็เป็นลายของ Atomic นะครับ Atomic แล้วก็ใส่ยาง15ตัวนี้ไซส์ยางขนาด 9550 R15 ด้วยนะครับ
พร้อมกับตัวดิสเบรกแล้วก็เลือกสีน็อตได้ตามใจนะคะ
ใช่ครับแล้วมีการปรับช่วงล่างด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็ไม่ต้อง
ค่ะสามารถรองรับการใช้ตัว Max 15 นี้แล้วก็ยังมีคนนั่งบรรทุกได้ปกติด้วยค่ะ
ใช่ ได้ก็บรรทุกได้ปกติเลยนะครับนี่แล้วก็ยังไม่จบนะยังมีของอื่นๆอีกภายนอกเพียบเลย
ค่ะ โอ้เยอะมากใช่ค่ะก็ยังมีตัวฟิล์มนะคะเป็นไฮคูลรอบคันนะคะกันสาดข้างเสาอากาศครีบฉลามนะคะ
โอ้โห นี่พิเศษด้วยเนาะ
ใช่กันลายมือเป็นแบบ แบบเซ็ต 10 ชิ้นโครเมียมทั้งคัน5
โครเมียม
บานเนาะรวมบานท้าย
ก็คือรวมบานท้ายด้วยเลยนะครับทั้ง 5 ประตูเลยนะเพราะมิราจมันเป็นรถ5ประตูนะครับแฮชแบ็กนะครับตัวนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะนอกจากนั้นแล้วยังมี scuff plate ให้ทั้ง4ที่นั่งด้วยนะคะ
โอ้โหแต่งเต็มมากๆนะครับอันนี้คือภายนอกภายในก็ยังมีติดอีกอย่างด้วยเนาะก็คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ยังมีตัวเบาะหนังนะคะตัวนี้ก็ปรับจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังให้ลูกค้าลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้ายดำค่ะ
โอ้โหอันนี้ก็คือดูเข้มๆไปเลยนะครับแล้วนอกนี้เราก็ยังมีติดกล้องมองหลังเข้ากับจอให้ด้วยนะครับ
สวยงามลงตัว ดูหรูหรา ใช่ค่ะก็เชื่อมต่อกับจอเลยนะคะถอยใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บขึ้นที่จอปั๊บเลยค่ะ
โอ้โหสะดวกมากซึ่งจอตัวนี้รองรับ
สะดวกมาก
Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะสามารถ่เปิด
ใช
Google Map ผ่านระบบนี้นะครับ
ค่ะ
นำทางแบบไม่ต้องห่วงเลยนะครับตัวนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีกล้องบันทึกภาพหน้ารถพร้อม memory card ให้ด้วยนะคะเพิ่มความแบบ
โอ้โหเสริมความปลอดภัยสุดๆ
เสริมสร้างความปลอดภัยเนาะสบายใจเวลาแบบสามารถบันทึกภาพย้อนหลังดูได้นะคะ
โอ้โห ก็คือแต่งครบคันหมดนี่นะครับด้วยงบเพียง
โหครบจริงๆคันนี้
60,000
63,000 บาทเท่านั้นนะคะค่างวดเพียงเดือนละ 6,000 บาท
โอ้โหนี่ถ้าคำนวณยอดรวมนี่แทบจะไม่เสียดอกเลยนะจริงๆแล้วนะครับ
สบายแล้วแต่งครบ ใช่ ถูกต้องค่ะ
ครับผม
สบายแล้วแต่งครบขนาดนี้ไม่มีที่อื่นแล้วนะคะที่นี่ที่เดียวเลยนะคะกับโจค่ะมิตซู MP นะคะ
แล้วก็มิตซูซูเปอร์โปรนะครับและคันนี้เดี๋ยวลูกค้าก็จะมารับที่
ค่ะ จะมารับที่โชว์รูมนะคะช่วงประมาณเที่ยงนี้เนาะแล้วก็เรามีตุ๊กตาน้องหมีรอเซอร์ไพรส์ลูกค้าอยู่แล้วด้วยค่ะ
ยังมีของแถมต่างหากให้อีกด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวรอเจอลูกค้ากันเลย
ใช่ค่ะ ไปเลยค่ะ